สวัสดีเพื่อนๆทุกคนฮะเราอยู่ที่จุดตัดถนนพระรามหก ขณะนี้ขบวนที่กำลังมานะเป็นขบวนที่สามแปดแปดครับ รถชานเมืองจาก ชุมทางฉะเชิงเทรา ออกจาก ป้ายหยุดรถพญาไทมาแล้วนะครับแล้วก็จะไปจอดป้ายหยุดรถอุรุพงษ์ ที่เราเห็นตรงนี้ก็คือชุมชนบุญร่มไทรนะฮะ เดิมทีนะมีบ้านคนเยอะแยะครับตอนนี้ถูก ไล่ออกไปหมดแล้วครับให้เคลื่อนย้ายเพราะว่าเขาจะสร้างทางใหม่ทำทางรถไฟใหม่นะครับ มาแล้วครับขบวนสามแปดแปด ได้หัวรถจาก จี อี เอ เสียงสัญญาณเครื่องกั้นดังขึ้นครับ ผู้โดยสารลง เครื่องกั้นยังไม่ลงนะครับเปิดเสียงขึ้นมาเฉยๆ แต่เสียงนี้ก็เป็น เสียงเร่งนะเร่งผู้โดยสารให้ ลงแล้วก็ เร่งผู้ขับขี่ยวดยานพาหนะ ตามท้องถนนครับให้รีบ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 นะเหมือนไฟเหลืองเลย ยิ่งเหลืองในยิ่งเหยียบนะครับไฟเหลืองในชะลอ แต่ส่วนมากก็เหลืองนี่ยิ่งรีบยิ่งเหยียบเพราะเร่งความเร็ว ก็รีบไป เครื่องกั้นขยับ ขยับลงขยับลงขยับลงอึบอึบอึบ อึบอ่าอ่าเก๋งดำเก๋งดำอ้าวเฉียดครับ เอช อาร์ วี นะฮะ ไม่ใช่เก๋งนะมอง ฝั่งโน้นก็ลงแล้วนะครับอ้าวมอไซค์เฉียดหน่อยหนึ่ง อ่าอีกฝั่ง โน้นก็ลงแล้วเช่นเดียวกัน เอาละครับ ได้เวลาของ ขบวนสามแปดแปดจะข้ามผ่านจุดนี้แล้ว อันนี้มาอ่าแม่ มาแล้วนะครับขบวนสามแปดแปด บอกเขารอนี่บอกว่ารออยู่แล้วลงปุ๊บออกปั๊บเลย สี่ห้าสามเก้าหัวรถจาก จี อี เอ นำขบวน เข้าไปในชุมชน โค้งรถไฟยมราช ใกล้ชิดกันมากครับใกล้ชิดทางมากเลย เครื่องกั้นยกขึ้นแล้วครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย สวัสดีครับ